เอ้
แต่โอโซนเขาไม่นั่งนะ
ย ฮะ
เขาไม่นั่งแบบนี้เขายืนอย่างเดียว
ยืนอย่างเดียวเลย
เหรอ
ใช่
พี่ตังหนูระวังนะพี่น้องน้ำมันเยอะ
แล้วเขาก็ปาของทิ้ง
เหรอ
ปาอย่างเงี้ยปาอย่างเงี้ย
พี่ตังยิ้มหน่อยพี่ตัง
เปล่า
มาเล่นกับสาวๆซอยซีนี่ เอ้ยเป็ด
เป็ดก้าก้าก้า
อุ้ย
เฮ้ยแกมันฉี่
ใครเชียร์
ไม่ใช่เป็ดจะฉี่
ดูดิ ดูดิ ตัง
ตังเดี๋ยวนี้ดูพี่เนี่ย
ดูดิดูดิเนี่ยดูนะมันจะฉี่ออกมา
ฮะ
เย็นไหมลูกเย็นไหมครับ พี่ตังเย็นไหมครับลูก
ตอนแรกน้ำมันร้อนกว่านี้
แล้วหนูไปเอานี่มาเหรอ
ซื้อน้ำแข็งมา6ถุงใหญ่ขโมยไปถุงนึง
น้ำแข็ง
โอ้โหใส่หกถุงจะเย็นไหม
มาก็เนี่ยแหละค่ะไม่เย็นเลยก็อยู่
ไม่อากาศมันร้อนไงลูก
น้ำมันร้อนมาก
การพยายามยาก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 
โอ้ยขาดแล้ว ขาดแล้ว
ลูกบอลใครอะตัง
ลงอีกไหมโอโซน
นี่ลูกบอลใคร
ลูกบอลใครนะพี่ตังลองถ่ายซิว่าสีอะไรทาง
เนี่ยมาแอบดูเขาเนี่ย
มานี่ลูกออกมาลูกออกมาเล่นกับพี่ตังนี่เนาะ
ชอบมองไป ใช่ปะ
ยิ้ม เกาะประตูทำไมอะ
พี่ตังยิ้มหน่อย
บ้านนี้มีแต่เด็กนะคะ แต่เราสองคนเป็นน้าเฉยเลย
นี่
ไปเฉย
แม่ไปไหนอะ
ไปข้างบนไปแต่งตัวค่ะ
ไปทำงานไง
อาบน้ำแล้วก็ขึ้นไปทำในห้องเรียน
อ๋อ
แต่ได้เจอเอาน้องออกมายาย
เอามาเล่นด้วยกันนี่แล้วนะถ่ายวิดีโอเนี่ยลูก
เหมือนจะจำ
เต็มหน้าเลย ออกมาเร็วทอน ออกมาเร็ว
ผลักออกมาเลยลูก โอเคพยักหน้าแต่ไม่ทัน
เขาคุยได้ยัง
พูดได้นิดนึงค่ะ
น่าจะพูดได้แล้วนะแต่ว่ายังไม่พูดสักที
อืม
มาแล้วมาแล้วสาวมาแล้ว
สาวมาแล้วเร็วๆว้าวใส่กระโปรงด้วยตัง
ตามสาวมา สวยไหมล่ะ ยิ้มทำไมอ่ะ
ใหญ่เขาเอาเสื้อเข้าข้างในนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เจ๋ยเจ๋ย
อ่ะแล้วใส่ปิโป้ทิ้งอะนะ
เจ๋ยเจ๋ยเจ๋
ไม่ได้ทิ้งเอาวางไว้ก็น้องกินไปแล้ว2
ย
อันแล้วจะให้น้องกิน5 อัน